ครับก็อยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรม แม่ชีทองดีเลื่อนสูงเนินนะครับ วันนี้ก็มาดูความพร้อมนะครับ ก่อนถึงวัน งานนะครับ งานผ้าป่าสามัคคีนะครับ เพื่อซื้อเครื่องมือแพทย์มอบให้กับโรงพยาบาลสูงเนินนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมนะครับ คุณแม่ครับ มีคนถามว่าคุณแม่ทำอะไรครับทำไมลูกศิษย์เยอะแยะมากมายเลยครับ
อ๋อ ปฏิบัติธรรม
ลูก
นำเขาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิทำความเพียรสวดมนต์ไหว้พระ
พาลูกศิษย์ทำใช่ไหมครับ
ใช่ทำบุญทำทาน
ตามวัดต่างๆ ก็คุณแม่ช่วยทนุบำรุงเนาะ
ใช่
วัดตะคองแรงวัด มะลุม วัดบ้านโบสถ์คุณแม่ก็ไปใช่ไหมครับ
ไป
ไป เจอตามโรงทานต่างๆนะครับ ผมเจออยู่วัดใหญ่วัด สว่างบูรพารามนะครับ
วัดพระนอนก็ไป
ไปพระนอนก็ไปเนาะ
วัดพระนอนก็ทำโรงทาน
สำนักปฏิบัติธรรมนี้พาลูกศิษย์ปฏิบัติธรรม
มาตั้งแต่พ.ศ. 24
2524นะครับนะ
จ้ะ24
24ลูกศิษย์ลูกหาถึงเยอะนะครับ บางคนก็ถามว่าทำไม ยังไม่ทราบนะครับ ก็จะเล่าเรื่องคุณแม่นะครับ คุณแม่ชีทองดีเลื่อนสูงเนินนะครับ ท่านตั้งสำนักปฏิบัติธรรมนะครับ พาลูกศิษย์ลูกหาปฏิบัติธรรม ฝึกสมาธินะครับ ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายนะครับ ถึงได้มีบุญบารมีนะครับ ในการบูรณะปฏิสังขรณ์ วัดวารามต่างๆนะครับ วัดตะคองแรงนี่ก็เป็นผลงานของคุณแม่นะครับ ที่สร้างตั้งแต่โบสถ์ประตูกำแพงซื้อที่ดิน ตอนนี้ก็สร้างกุฏิ2ชั้น ราคาก็รวมๆ10 ล้านไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะทำ ประโยชน์ให้กับโรงพยาบาลสูงเนินนะครับ จะ ทอดผ้าป่าวันที่ 6 กรกฎาคมนะครับ เพื่อมอบ อุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลนะครับ ก็ฉลองผ้าป่าหรือว่าชุมผ้าป่านะครับ วันที่ 5 นะครับ 18 นาฬิกาก็นิมนต์ภิกษุสงฆ์นะครับ มา เจริญ พุทธมนต์นะครับ ฉลองผ้าป่าที่สำนักปฏิบัติธรรมที่บ้านตะคองแล้งตำบลโคงยางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันที่ 6 ก็ ขบวนผ้าป่าก็ออกจากสำนักปฏิบัติธรรมประมาณ 8-9 โมงนะครับ ไปถึงวัดป่าก็ตั้งขบวนหน้าวัดป่าประมาณ 9 โมงกว่าๆนะครับ จะร่วมขบวนก็เชิญได้นะครับ ที่วัด หน้าวัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วก็ไปทอด ที่โรงพยาบาลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับ ครับกองงานเลขา อำเภอสูงเนินนะครับ อาจารย์ต้นนะครับ ท่านก็เป็นพระเลขาของ พระครูสิริพัฒน์ประยุทธ์นะครับ รองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินนะครับ ก็มาช่วยผูกผ้านะครับ งาน ทอดข้าวป่าสามัคคีผ้าป่าสามัคคีมอบ เครื่องมือแพทย์ ให้กับโรงพยาบาลสูงเนินนะครับ ที่สำนักปฏิบัติธรรมแม่ชี ทองดีเลื่อนสูงเนินนะครับ มีพระอาจารย์ลิขิตกองงานเลขานะครับ มาดูงานนะครับ เราก็นู้นแบกเก้าอี้มาแต่ไกลนะครับ พระใบฎีกานะครับ สมโภช ฐานานุกรมของเจ้าคณะอำเภอสูงเนินนะครับ ท่านก็แบก เก้าอี้นะครับ เตรียมจัด ผ้าป่านะครับ อาจารย์มิ่งนะครับหลวงพี่มิ่งนะครับ เลขาเจ้าคณะตำบลมะเกลือใหม่นะครับวัดป่าสูงเนินนะครับ ก็แต่งคันนี้นะครับ พร้อมลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์มะเกลือใหม่ <laughs> ตอนนี้มาช่วยงานนะครับ ก็มาช่วยงานกองงานเลขานะครับผูก รถแห่ผ้าป่านะครับ เสร็จไปแล้วไกลๆนู้นนะครับเห็นรถ10 ล้อนะครับ วันที่ 6 กรกฎาคมนะครับ กระบวนก็จะออกจากสำนักปฏิบัติธรรมของแม่ชีทองดีเลื่อนสูงเนินนะครับประมาณสัก 2 โมงเช้านะครับ ไปตั้งกอง ผ้าป่าที่หน้าวัดป่าสูงเนินนะครับไปทอด มอบเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลสูงเนินนะครับ รถคันนี้แห่ผ้าป่านะครับ เราให้ดูงานนะครับการเตรียมความพร้อมนะครับ ก่อนวันจริงนะครับขอเชิญนะครับก็มาร่วมขบวน ผ้าป่ากันได้นะครับในวันที่ 6 กรกฎาคมนะครับ 2563 นะครับตั้งขบวนที่วัดป่าสูงเนินหรือว่าที่สำนักแม่ชีทองดีเลื่อนสูงเนินนะครับที่บ้านตะคองแรงตำบลโคงยางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับชมงานวันที่ 5 นะครับ 18 นาฬิกาก็สวดเจริญ พุทธมนต์นะครับฉลองผ้าป่านะครับที่สำนัก ปฏิบัติธรรมของแม่ชีนะครับ ก็ ญาติธรรมนะครับแถวบ้าน ตะของแรงนะครับโคงยางคลองพุทรานะครับกุดประเข็งโนนค่าบ้านโนนนะครับต้องการมาร่วมทำบุญก็เชิญนะครับวันที่ 5 นะครับ ฉลองผ้าป่านะครับทอดที่ โรงพยาบาลสูงเนินมอบเครื่องมือแพทย์ให้กับ โรงพยาบาลสูงเนินนะครับเป็น งานดีงานใหญ่ของอำเภอสูงเนินงานหนึ่งนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมนะครับ ครับ สำนักแม่ชี ทองดีเลื่อนสูงเนินนะครับที่นี่ก็นอกจากพาลูกศิษย์ลูกหาปฏิบัติธรรมตามพระพุทธศาสนานะครับปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับท่านก็ยัง รักษาอาการเจ็บป่วยนะครับโดยการอบสมุนไพรนะครับเราให้ดู นี่ไม้ก็ใช้เป็นฟืนนะครับนี่เป็นเตาอบนะครับสำหรับผู้ป่วย ต่างๆก็เป็นลูกศิษย์มากมายนะครับจากเชียงรายจากกรุงเทพนะเยอะแยะมากมาย ก็หยุดอบไปนานนะครับหยุดอบสมุนไพรไปนานเป็นเหมือนแพทย์แผนไทยนะครับแล้วก็มีจิตบำบัดก็คือพาปฏิบัติธรรมนะครับร่วม 20 ปีนะครับตั้งแต่ปี 2524 นะครับในห้องอบนะครับ ก็เพิ่งเปิดเมื่อวานนี้เองนะครับก็เปิดอบสมุนไพรนะครับ เหมือนการรักษาทางเลือกหนึ่งนะครับของแผนไทยนะครับซึ่ง คุณแม่ก็ทำมานานร่วม 20 กว่าปี 30 ปีนะครับตั้งแต่ 2524 นะครับ ซึ่งวันนี้ให้ดู สำนักปฏิบัติธรรมนะครับของแม่ชีทองดีเลื่อนสูงเนินนะครับ หรือ ทุกคนจะนับถือนะครับจะเรียกหลวงพ่อนะครับซึ่งท่านก็เป็นสรรพนามในการเรียกนะครับแต่ให้ไม่สับสนเราก็จะเรียกแม่ชีทองดีเลื่อนสูงเนินนะครับซึ่ง ก็เป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่ พาลูกศิษย์ลูกหานะครับนั่งสมาธิเจริญภาวนานะครับนี่เป็นห้องด้วยนะครับทำให้จิตใจ บริสุทธิ์นะครับคือพาทำความดีนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับการเตรียมงานทอดผ้าป่าสามัคคีมอบกับโรงพยาบาลสูงเนิน ครับคุณยายชื่ออะไรครับเนี่ย
สัมภาษณ์อาจารย์เนี่ยฉัน
คุณยายชื่ออะไรครับเนี่ย
นะฉันชื่อป้าน้อย
ป้าน้อยป้าน้อยอยู่บ้านไหนเนี่ยป้าน้อยนะ
ฉันอยู่ติดตะละเลือง
ศรีสารเริงนู้นโคราชนู่นนะ
จ้า
เป็นลูกศิษย์แม่ชีทองดีนานยังครับเนี่ย
โอ้นี่จะ10 กว่าปีแล้วมั้ง
10 กว่าปีเนาะ แม่ชีพาปฏิบัติธรรมใช่ไหม
จ้า
วันนี้มาช่วยงานเตรียมข้าวป่านะครับนะ
จ้า
ออกมาจากศรีสารเริงเลยในเมืองนครราชสีมานะครับคุณป้าน้อยนะครับ ก็ให้ดูนะครับว่ามีลูกศิษย์ลูกหานะครับซึ่งมาช่วยงาน อยู่สำนักปฏิบัติธรรมของแม่ชีทองดีนะครับก็หลายท่านนะครับ ถามนะครับชื่อคุณป้าอะไรครับเนี่ย ป้าอะไรครับ
ต้อย
ป้าต้อยป้าต้อยอยู่บ้านไหน
บ้านเรียบ
บ้านอะไรนะ
บ้านเรียบ
บ้านเรียบบ้านเรียบเนี่ยวัดแถวๆวัดเรียบไหม
ติดวัดเรียบนั่นแหละ
ปรู้ใหญ่คนเนาะ
นั่นแหละ
ผมเป็นลูกศิษย์แม่ชีนานนะครับ
20 ปี
20 ปี แม่ชีนี่มีอะไรดีเราถึงนับถือมากท่านพาทำอะไรบ้าง
ท่านก็พาปฏิบัตินั่นแหละ
พาปฏิบัติธรรมเนาะ
ปฏิบัติธรรม
ก็มีคนถามในเพจนะครับไปแม่ชีทำไมลูกศิษย์ลูกหาเยอะ เราก็อยากถามลูกศิษย์
ท่านพาปฏิบัติธรรม
พาปฏิบัติธรรมเนาะ
ตามพุทธศาสนา
ครับผมก็นี่นะครับเป็นปาก เป็นคำให้สัมภาษณ์ลูกศิษย์นะครับ ที่อยู่ร่วมสำนักนะครับก็ปฏิบัติธรรมกับแม่ชีมาร่วม20 ปีนะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับ อยู่กับพระใบฎีกาสมโภชนะครับเจ้าอาวาสวัดตะคองแรงนะครับตอนนี้ก็จะเตรียมรถนะครับไว้แห่ผ้าป่านะครับ อาจารย์ครับอันนี้รถนี้เราไว้ทำไมครับเนี่ย
ไว้ใส่ต้นประป่า
ไว้แต่ต้นกระป่าเนาะ
นั่นเลย
รถแต่ต้นกระป่ามีกี่คันครับ
มีอยู่ประมาณ10 คัน
10 คันอัน6 ล้อนั่นก็ใช่เนาะ มีรถบัสด้วย แล้วก็รถปิกอัพด้วยนะครับ ก็มีชาวบ้านตะคองแรงไปเยอะไหมครับ
หน่อยครับ ก็ ยังไม่รู้เพราะกำนันผู้ใหญ่ไป
ไปกำนันผู้ใหญ่ไปแล้วก็ลูกศิษย์ของแม่ชีทองดีเนาะ
นั่นแหละ
ครับ ก็ตอนนี้ท่านพระบาดิกาสมโภชนะครับเจ้าวัดวัดตะคองแรงก็จัดเตรียมนะครับก็ป่าสามัคคีนะครับ
เลื่อนมาอีกเลื่อนมาอีก
แม่ชีทองดีเลื่อนสูงเนินร่วมกับคณะสงฆ์อำเภอสูงเนินนะครับทอดผ้าป่ามอบ
เลื่อนมาอีก เลื่อนมาที่นี่อีก
เครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลสูงเนินอำเภอสูงเนิน
อาทอมจับไปหน่อยดีนะน่ะ
จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ตีอันนี้อีกอันหนึ่ง ตีกลาง ตีกลางรอบเลย แล้วกลาง